สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้กดติดตามช่องของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ และเพื่อนๆนะคะที่สนใจเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำนายเกี่ยวกับไพ่ใบนี้นะคะ Three of Pentacles ไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญคือการฝึกฝน การทำงาน การหาเงิน เพื่อมีรายได้ประจำ การเรียนรู้ การฝึกฝน และได้รับรายได้จากการทำงาน ความหมายของไพ่ทาโร่ Three of Pentacles The Three of Pentacles แสดงให้เห็นช่างก่อหินหนุ่ม ยืนพิงกำแพง พร้อมค้อนที่พร้อมจะตอกตะปู สถาปนิกสองคนยืนอยู่ข้างๆเขา และตรวจสอบแผนปฏิบัติการ ตามการออกแบบที่มีสไตล์ของผนังโบสถ์ สองคนนี้เป็นมืออาชีพ ช่างก่อหิน แม้จะอายุยังน้อย แต่ก็เป็นผู้ชายที่มีทักษะสูง และแสดงผลงานที่ทำออกมาด้วยความภาคภูมิใจ และสถาปนิกชื่นชมเขา ภาษากายของพวกเขาแสดงให้เห็นว่า ทุกคนมีส่วนร่วมเหมือนกัน เป็นไพ่ที่เป็นบวกสำหรับไพ่ทาโร่ แสดงถึงการเรียนรู้ การศึกษาและการฝึกฝน นอกจากนี้ยังหมายถึงการทำงานหนัก ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และความมุ่งมั่น ดังนั้นไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้ คุณมีแนวโน้มที่จะทุ่มเทให้กับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังหมายถึงการสร้างความสำเร็จหรือรากฐาน คุณได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อเอาชนะความท้าทายของคุณ และความพยายามที่คุณทุ่มเทลงไป ควรได้รับการตอบแทน การ์ด Minor Arcana นี้ยังสามารถบ่งบอกว่าคุณอาจกำลังร่วมมือกับผู้อื่นเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ ในเรื่องเงินและอาชีพ ในอาชีพไพ่ทาโร่การเผยแพร่กระจาย Three of Pentacles บ่งชี้ว่ามีจรรยาบรรณในการทำงาน ความมุ่งมั่นและความมุ่งมั่นที่ยอดเยี่ยม คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในอาชีพหรือธุรกิจของคุณ และสร้างความสำเร็จ ก่อนหน้านี้เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏในการอ่านไพ่ทาโร่ของคุณ คุณอาจกำลังเรียนรู้ในงานของคุณ หรือกำลังศึกษาเพื่อพัฒนาคุณสมบัติของคุณ การทำงานหนัก ความทุ่มเท และความใส่ใจในรายละเอียดของคุณจะไม่ถูกมองข้ามเช่นกัน เนื่องจาก Three of Pentacles เป็นตัวแทนของความสำเร็จ การยกย่องและรางวัล Three of Pentacles ยังสามารถบ่งบอกว่าคุณอาจต้องร่วมมือกับผู้อื่น เพื่อทำโครงการให้สำเร็จ ถ้าเป็นเช่นนั้น การทำงานร่วมกันควรดำเนินไปได้ด้วยดี เมื่อคุณรวมทักษะต่างๆเข้าด้วยกันและทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ หากคุณเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ Three of Pentacles สามารถแสดงถึงการเติบโตและก้าวหน้า ผ่านความท้าทาย แรกเริ่มได้สำเร็จ สำหรับนักการค้า Three of Pentacles เป็นสัญลักษณ์ของฝีมือที่ดีในบริบททางการเงิน Three of Pentacles เป็นลางที่ดีเนื่องจากบ่งบอกว่าในไม่ช้าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามของคุณ การดิ้นรนทางการเงินใดๆ ควรจะเป็นเพียงความทรงจำอันห่างไกล เมื่อการทำงานหนักและความมุ่งมั่นของคุณได้รับผลตอบแทน ค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ